สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนานะครับ พี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 2 พฤษภาคม 2024 ระลึกถึงนักบุญอาธานัส พระสังฆราชและนักปราชญ์พระศาสนจักร วันนี้ก็มาดูประวัติของท่านสักเล็กน้อยนะครับ นักบุญอาธานัสนะครับ ท่านมีชีวิตอยู่ในคริสตศักราช 295 ถึง 373 ก็เป็นผู้ปกป้องคำสอนของสังคายนาครั้งแรกที่สุดของพระศาสนจักรที่เมืองนีเซียปี 325 เรื่องภาวะเป็นพระเจ้าของพระเยซู ท่านขัดแย้งกับพวกอาริอันส์ ที่ถือว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าและเป็นเพียงสิ่งสร้างประเสริฐสุดเท่านั้น อาธานัสเป็นสังฆราชของเมืองอเล็กซานเดรียเมื่ออายุ 30 ปี ตำแหน่งสังฆราชเมืองนี้มีความสำคัญเทียบเท่ากับเมืองเยรูซาเล็มแห่งอันทิโอก ท่านเดินทางอภิบาลทั่วดินแดนภายใต้การดูแล แต่ก็ถูกโจมตีอย่างหนักจากพวกต่อต้านคำสอนของสังคายนา ซึ่งตั้งข้อสงสัยว่าการแต่งตั้งท่านเป็นสังฆราชนั้นเป็นโมฆะหรือไม่ ท่านถูกเรียกตัวไปสู่การ สังคายนาระดับแคว้นที่เมืองไทร์ และถูกขับไล่ให้ไปอยู่เมืองเทรเวสในภาคเหนือของกัว ตามคำสั่งของจักรพรรดิคอนสแตนตินในปี 335 หลังการเสียชีวิตของสังฆราชคู่ปรับของท่าน จักรพรรดิองค์ใหม่คือคอนสแตนตินุสที่2ก็ทรงอนุญาตให้ท่านกลับคืนตำแหน่งได้ในปี 346 ท่านอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 10 ปี ระหว่างเวลานี้พวก อาริอันส์ก็ยังคงต่อต้านท่านในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 356 นั้นกองกำลังทหารกลุ่มหนึ่งเข้าล้อมวัดที่ท่านกำลัง จัดภาวนาตื่นเฝ้า ท่านหลบหนีออกมาด้วยความช่วยเหลือของพวกฤาษี ท่านหลบซ่อนตัวในทะเลทรายของลิเบีย แต่ก็ยังปกครองดูแลฝูงแกะของท่านที่นั่น ในช่วงเวลานี้เองท่านเขียนหนังสือสำคัญหลายเล่มโดยเฉพาะประวัติของนักบุญแอนโทนี จากปี 366 ถึงปี 373 ท่านก็เสียชีวิต ท่านทำหน้าที่สังฆราชของเมืองอเล็กซานเดรียอีกครั้งโดย ปราศจากผู้ต่อต้าน ครับพี่น้องเป็นประวัติของท่านนักบุญอาธานัสก็ ยุคต้นๆของพระศาสนจักรนะครับก็เป็นอย่างนี้ในวันนี้เองนะครับเราก็จะนำเอาบางช่วงบางตอนจากบทสนทนาของท่าน นักบุญอาธานัสนั้นในหัวข้อเรื่องพระวจนะทรงรับเอากายเนี่ยมาอ่านให้ฟังนิดหน่อยนะครับพระประสงค์ของพระองค์ก็คือ ให้มนุษย์ทุกคนตายในพระองค์กฎแห่งความตายมีอำนาจต่อต้านมนุษย์และต้องถูกลบล้างพระองค์ทรง รับเอาความตายนี้ไว้และมันไม่มีอำนาจเหนือมนุษย์อีกต่อไปในการที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความตายมาสู่ชีวิตพระองค์ทรง ทำลายความตายนี้อย่างฟางที่ถูกเผาโดยการเสด็จรับสภาพเนื้อหนังและการกลับคืนชีพอย่างรุ่งโรจน์ของพระองค์ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงรับเอาสภาพร่างกายที่รู้ตายเพื่อว่าร่างกายนี้ซึ่งมีส่วนร่วมในพระวจนะ ผู้ทรงเป็นอยู่เหนือสิ่งเหนือทุกสิ่งจะทำให้เป็นที่พึงพอใจต่อข้อเรียกร้องของความตายสำหรับมนุษย์ทุกคนโดยการประทับอยู่ของพระวจนะในร่างกายนั้นทำให้ไม่อาจจะเสื่อมสลายได้และมนุษย์ทุกคนก็จะเป็นอิสระ จากความเสื่อมสลายตลอดไปโดยพระพรแห่งการกลับคืนชีพในการสิ้นพระชนม์พระวจนะได้ทรงกลับเป็นเครื่องบูชาปราศจากด่างพร้อย และเป็นยัญบูชาที่พระองค์ได้ทรงถวายโดยการมอบร่างกายเป็นเครื่องบูชาเพื่อตายแทนทุกคน พระองค์ทรงขับไล่ความตายออกจากมนุษยชาติด้วยวิธีนี้พระวจนะของพระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง ก็ได้ทรงมอบร่างกายเพื่อเราทุกคนดังที่พระองค์ตรัสและทรงชำระหนี้ทั้งหมดโดยความตายของพระองค์เองพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดรได้ทรงรวบรวมมนุษย์ทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์โดยการรับธรรมชาติที่เหมือนกันด้วยวิธีนี้ทรงทำให้มนุษยชาติกลับคืนสู่ความไม่รู้เสื่อมสลายโดยการกลับคืนชีพตามที่ได้ทรงสัญญาไว้ความตายไม่มีอำนาจเหนือมนุษย์อีกต่อไปเพราะพระวจนะผู้เสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางพวกเขาในร่างกายเดียวกันครับนี่ก็เป็นย่อๆเกี่ยวกับ คำสนทนาบทความของท่านที่ได้พูดและสนทนากับ ผู้ที่ต่อต้านนะครับก็มีผู้ที่ต่อต้าน ความคิดนี้ว่าพระเยซูนั้นก็ไม่ใช่พระเป็นเจ้านะพระเยซูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ได้รับพรพิเศษได้รับสร้างมาเป็นพิเศษอะไรแค่นั้นแต่ว่าคำสอนพระศาสนจักรที่แท้จริงคือพระเยซูนั้นพระองค์ทรงมีสองสภาวะสองสภาพในพระองค์เองก็คือสภาวะของความเป็นมนุษย์ และก็สภาวะของความเป็นพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระเยซูเจ้านี่คือคำสอนของพระศาสนจักรแต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อและบางคนก็ต่อต้านคำสอนนี้ และท่านก็ยืนยันนักบุญอาธานัสก็ยืนยันถึงข้อคำสอนนี้แล้วก็ถูกต่อต้านถูกโจมตีอะไรต่างๆมากมายศาสนจักรกับการเมืองในสมัยนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แยกกันไม่ออกมันก็เป็นไปอย่างนั้นจักรพรรดิ หรือว่ากษัตริย์ที่ขึ้นมาปกครองก็เป็นชอบไปไหนก็เอาอย่างนั้นอะไรต่างๆเพราะศาสนาจักรจึงถูกเบียดเบียนบางครั้ง บางครั้งก็ถูกโปรโมทถูก ช่วยเหลืออะไรต่างๆนั่นแยกกันไม่ออกนะ แล้วก็จึงทำให้พระศาสนาจักรนั้นหลายครั้งก็ต้องพบกับความยากลำบากเหมือนกันในศตวรรษแรกๆนะครับ แล้วก็ในสมัยนี้เองพระศาสนาจักรก็จึง บอกว่าเรื่องของพระศาสนาจักรกับเรื่อง ทางบ้านเมืองนั้นมันก็เกี่ยวข้องไหมแน่นอนอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันคนละเรื่องกันเรื่องของความเชื่อถือเรื่องของความศรัทธาเรื่องของการนับถือศาสนานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของส่วนบุคคลซึ่งรวมกันในความเชื่อเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่เรื่องของการเมืองเรื่องของการหาเสียง <laughs> อย่างนี้คงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราซึ่งเป็นคริสตชนนั้นเราได้ใช้ชีวิตของเราอย่างดี ด้วยการรู้จักแยกแยะว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจริญชีวิตตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้าสิ่งไหนเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องของความเชื่อเราก็ต้องเชื่อต้องยืนยันแม้จะขัดแย้งกับทางบ้านเมืองก็ตามสำหรับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด